จบเลยเฮียปาดคอทิ้ง
โอ้
เหย่เบาตะเบาเหย่
เฮ้ย
เย่เอาจะบอกเย่
สำนักงานพอดี
เหย่เบาตะเบาเหย่
เฮ้ยไอ้อัมสตรองทำงานเนอะ
เฮ้ยกล้า
เหย่เบาตะเบาเหย่
เฮ้ยทำงานทำงานมา
ถ้าอยากเบาให้กินเหล้าสิบปิ๊กแต่ถ้าอยากโตสเปคกินสเปคสิบเหล้า อย่าเบาตะเบาเหย่
มันคืออะไรวะไอ้เหย่งเหยาหรือเปล่าเหย่เนี่ย
อย่าเบาอย่าเบา ไม่มันเป็นบทพูดในของขาดด้วยที่ไปกินไปกินจี
ไอ้เหี้ยทำฆ่ากูแน่
เออมึงโดนกูแน่เฮียมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่มึงมานี่ดิสัตว์โดนกูแน่
ล้มโต๊ะเออ มันขึ้นขนาดนั้นเลยอะทำ
โดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่ไอ้ทามมึงโดนกูแน่ เออมึงโดนไอ้ที่ก้ามึงโดนกูแน่ไอ้ที่ทามมึงโดนกูแน่สัตว์โดนกูแน่
เชื่อครับเชื่อครับเชื่อเชื่อ
โดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่
เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อครับเชื่อเชื่อครับเชื่อมากเชื่อมาก
เออมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่
เฮ้ยกูกูแอบ
ไอ้เชี่ยมึงโดนกูแน่เออ
กูกูแอบในสถานที่
เออมึงโดนกูแน่มึงไปไหนมึงจะไปไหนมึงไปไหน
ว่าเรากูได้ตายจริงแต่ว่ากูได้ตายจริงไอ้เหี้ย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงโดนกูแน่เออมึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่
ถ้าเกิดถ้าเกิด
มันมีแต่คนน่ากลัววะ
เออถ้าเกิด
จะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
ไอ้ตังเจ้าจะเล่นคุณนี้
มึงมานี่ดิไอ้เชี่ยกูจะเล่นมึงอ่ะมานี่ครับมึงไปไหนจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไอ้จริงเหี้ยเหี้ยเหี้ยวะไม่
มึงจะไปไหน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 มึง
ยี่หาย
ใครใครเป็น
จะไปไหนมึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้
วะ
มึงจะไปไหน
กูติดกูติด
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนเออมึงจะไปไหน
ว่าแล้วกูที่แอบไม่ทันตอนแรกกูจะแอบไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้โคตรน่ากลัว
มึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
ไอ้โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัว
เฮ้ยฮะมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึง
ตังเหรอ
เฮียก่อนตาย
มานี่ดิมึงมานี่ดิ
เออมันจะเล่ามันทำไมอ่ะ
เฮ้ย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 อันตอไอ้อันตอมันเล็งปืนที่หัวเฮ้ยมันเล็งปืน
ยิงเลยอัส
มันเล่นเหลี่ยมว่ะเฮีย
อย่าแล้ว
โต
มันเล่นเหลี่ยมว่ะอันตอมันเล่นเหลี่ยม
อย่าแล้วอย่าแล้ว
ยิง
ว่ะ
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
มันยิงมัน
อันตอมันเล่นเหลี่ยมว่ะ
อย่าแล้ว อย่า
เข้ามา
เฮ้ยมา
แล้ว
ยิงเลย
ดิเล่น
บอก
เข้ามายิงมันเลย
มา
วันนี้ไกด์ไกด์วันนี้วันนี้
ได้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 
ไปหลังคนเดียว
และ
ยิงกันเลย
อยากสเปคสเปคติด
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหล้า
ยิงมันเอา ยิงยิง
ล้มเลย
เออ
ล้มเลยล้มเลยล้ม
เย่บอกแต่บอกเย่
นาโนไม่
แต่เศร้าไม่กินเหล้าสิบเป๊กแต่ได้ใหญ่ตรงสเปคให้กินสเปคสิบเหล้า
ยังไงกินสเต็กดิบเลย
อ่ำจอใช้ปืน
ไม่ใช่นาโนไม่ชีแล้วเออ ไอ้ หวย
ไอ้ก่อนจะง้าง อย่าอยากมาใกล้กูด้วยกูยิงมึงจริงไงไอ้เหี้ย
มึงแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวสมบัติ
เหี้ยกูยิงมึงจริงนายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เย่เบาแต่เบาเย่สัตว์ยิงจริงนะเออมึงเข้ามาใกล้กูอะ
ไอ้ตังตัง มันมันเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออไอ้เหี้ยมึงเจอกูแน่
แล้วทำไมกูเห็นไอ้เหี้ยทามมันเดินอยู่กับที่วะ
ไอ้กา
เย่เบาแต่เบาเย่
กาตาที่แล้วอ่ะ
เออกูยิงมึงจริงนะเออกูยิงมึงจริงนะกูยิงมึงจริงนะมึงเข้ามา
ตาที่แล้วเรา
ไอ้กูยิงมันจริงๆว่ะ
ใกล้กูยิงมึง
เฮ้ยอ้าว
เอ้าเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
อ้าว
เฮ้ย
กูยิงมันจริงๆ
อ้าว
บ้า
กูยิงมันจริงๆ
อ้าว
เอ้ย
เอ้า
อ้าวอ้าว
เอ้ย
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อะไรกันอะไรกัน
ยิงมันจริง
เอ้ย
อ้าว
ไอ้ไอ้มันสอดตัวกันนี่หว่า
เฮ้ย เออบ้า
ไอ้ยังคนสอดตัวไอ้เหี้ย
เอายิงกู
อ้าว
เอาไว้
อ้าว
ถ้าเจอไอ้ถ้าเจอศพเป็นสองคนที่ตายด้วยกันก็ไม่แปลกใจแล้วแหละไอ้เหี้ย
เย่เบาสบายว่ากูเองไม่ใช่ฆาตกรว่ากูเปิดเองนะกูก็ฆ่าทิ้ง
ดีว่า
โอ้ยด่าพยาบาล
กูไม่เป็นอีกรอบใช่ไหมไอ้เหี้ยโอเคเหี้ยมึงอย่า
ไป
โอ้ยผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
เข้ามาใกล้กูยิงหัวมึงจริงนะกูยิงหัวมึงจริงนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัง
กูยิงเอ้ากูยิงจริงนะเอ้า
ตัง
เอาไอ้เหี้ยหัวกูยิงจริงอ่ะ
เออ
กูยิงจริงนะเอ้าเฮ้ยกูยิงจริงไรกล้ามเลยกูยิงหัวจริงนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยไกด์เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไกด์ไกด์
เฮ้ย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 ยิงหัวยิงหัวจริงนะกูยิงจริงไอ้ไก่กูยิงจริงนะ
ไกด์
ๆเดี๋ยวอยู่นะ
กูแค่กูแค่เดินตามไปเออไปเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงจริงอ่ะเข้ามาใกล้กูยิงจริงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยกูตายกูตาย กูตายได้แล้วกูตายได้แล้วเว้ย
โอ้ยไอ้นี่
จะยิงไอ้ก้าไอ้ดาวไอ้ดาวมันจะมามามากับสุดไอ้
เอาตอนนั้นปืนยิงตาย
ไอ้ก้า มันจะยิงไอ้ก้า
เอา
เอ้าเอ้ากูถูกตัวอีกแล้ว
เอา
เอ้าไอ้เหี้ยกูจะกูจะยิงไอ้ก้าทำเมื่อกี้กูยิงถูกแล้วไอ้เหี้ยดาวมันยิงมันกระสุนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อย่าดูไว้ที
ไอ้เหี้ยจะยิงไอ้ก้าทำมันจะแบบแบบไอ้เหี้ยไอ้ก้าเสือกเป็นนั่นนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยปีก
สวัสดีเพื่อน
ปีกเหี้ยตังในแบบนี้แม่งหลบไม่ได้เลยแต่
เฮ้ยกล้ากล้าอย่าอย่า อย่า
กูจ้องจะเล่นมึงอยู่
มีคนอยู่ในพาณิชย์อยู่ในพาณิชย์สิ
ไอ้ไกไม่ใช่ไอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
จะ กูจ้องจะเล่นตัง
อย่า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 
เฮ้ย
ไอ้บ้าไอ้กระชับมิตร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 
กล้าถือมีด
แต่ไม่ได้ฆ่ากูไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้มีการเต้นก่อนตายด้วย
โอ้ยโอ้ ยครับ
ไอ้เฮ้ยกล้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่นอนอุ่นปะวะ
กลัวแปลกๆนะ
ไหนไหน เมื่อกี้ก็เห็นห้องห้องไม่อยู่ในห้องน้ำ
ว่าว่าเดอะฟอง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไหนเอ้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยส่งกูลงไม่ได้ไอ้เหี้ยทำ
ไอ้เหี้ยดาวไม่ลากหัว
ไอ้
เลย
กูไอ้เหี้ยโคตรตีนอ่ะ
เหี้ย มึงคิดยังไงกับกูยิงไอ้เหี้ยเอิร์ฟวะ
ไอ้ไอ้ดาวแม่งลากหัวกูโคตรเหี้ยไอ้เหี้ยกู ทำเหี้ยอะไร
Why you were in the moon? Fuck alone like lu. And they can see what to do. They make kind of moon. And they wanna feel you on the road. And they when they get it to do, they do what to do.
เหี้ยอันตรายมากเลย
They wanna gonna feel it on the road.
เอออันตรายป่ะอันตรายป่ะ
Why you were in the moon? Fuck alone like lu. They wanna see what to
ไม่ถึงตา
เฮ้ยเฮ้ย
do.
กูว่า
เฮ้ย
They make kind of moon. They gonna feel you on the road. Why you were in the moon? Fuck alone like lu.
ต้องทำอะไรกันมันได้ไอ้เหี้ย
ขี้แคมขี้แคมมากขี้แคมขี้แคม
ไอ้แกมกูอ่ะ
ขี้แคมขี้แคม Why you ever in the mood?
ไอ้จัดการเลยไอ้เหี้ยมือปืนเขาเขาไม่เอาปืนยิงเอาเขาเอามาต่อยไอ้เหี้ย
ปะโลและและลู and then the city what you do that we gonna mood and then when the city on the road
ไอ้ทำไม่ยังวนอยู่ที่เดิม เลยเหี้ย
then when the city what you do เจอเดินเว้ยแต่มันอ้าว
อะไร
ไอ้เหี้ยมีดมันผ่าจานเลย
เฮ้ยเฮ้ยการที่นอนอุ่นโบ
ไอ้เหี้ยไปนี่มึงลากหัวกูเฉยเลยกูทำอะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยคือ
เฮ้ย ก็หาเดินไกล
แต่ตอนแรกอะจะลากไอ้เหี้ยจะลากไอ้เหี้ยเอิร์ฟเล่นเว้ยแต่แต่ไอ้เหี้ยทามันป่าไอ้เหี้ยตังก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้ป่ากูรู้กูรวมร่างไก่เหี้ยทามเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูก็กลัวไอ้เหี้ยแบบหาคนเดินด้วยไอ้เหี้ยกูก็เดินใกล้มาไอ้เหี้ยถามแม่งเอาปืนลากหัวกู
อะไรอะไรอะไร
กูเป็นผู้บริสุทธิ์แม่งทุกตาเลยควย
ไม่เชื่อครับขี้หมู
ไม่เชื่อครับขี้โม้เยอะขี้โม้
อ้าย
ตังตังตัง
<laughs>
อะ
เราเราจะทำการผ่าตัดคนไข้ส่งมีดมา
ได้เลยส่งมีดมาละ
มีดมา มีดมา
เอาจริง
ส่งส่งส่ง
เอาจริงไม่เป็นไรจริง
ส่งเลโก้ไอ้เหี้ยส่งเลโก้มา
อะไรวะอยู่ดีว่าแต่
ไอ้เหี้ย
ผ่าผ่าตอนนี้ตอนนี้คนไข้กำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤตนะครับ
แกเจ้าจะเล่น
ใครใครมีมีดก็ส่งมา
แกเจ้าจะเล่นเอิบ
เหี้ยอันตรายว่ะ อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยใครปาดกันเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแค่ปากกัน
กูไปอ่ะไอ้เนี่ยเอ้าเอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าวสวัสดีครับ
เจอใจแล้วเรียบร้อย
สรุปไอ้เหี้ยไก่เป็นจริงพ่อมึง
ไอ้เหี้ย
เอกาเป็น
กูช่วยไกลก็พอแล้วไอ้เหี้ย
แม่งปาดกูหน้าสะบัดเลยไอ้เหี้ยไอ้สัส